สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงน้องตัวใหม่ครับน้องด้วงครับผม Kriknak นะครับ ซึ่งมาวันนี้วันแรกเลย แล้วด้วยความที่ว่า Kriknak นะครับเป็นตัวละครที่เห็นตรงนี้ไหม มันลดราคาอยู่ 7 วันครับ ก็คือถึงวันที่ 24 เมษายนจากราคาเต็มพร้อม skin เนี่ยครับ 760 คูปองเหลือ 608 คูปองนะฮะ แล้วถ้าเกิดใครบอกว่าผมสายฟรีจะอยากได้ไม่มีคูปองทำยังไงดี สามารถใช้ทองซื้อได้ครับ ก็คือทองในเกมนี่แหละ ซื้อได้หลังวันที่ 2 พฤษภาคมครับผม ก็คืออีกแค่ 2 อาทิตย์ ดังนั้นใครอยาก เล่นก่อนก็คูปองไปนะฮะ ถ้าใครอยาก ซื้อที่ทองก็รออีก 14 วันเท่านั้นเองครับผม มา แล้ว รออะไรครับซื้อก่อนเลยเดี๋ยว ด้วงที่ผมชอบเป็นพิเศษครับเพราะเป็นคนชอบตัวละครแนวด้วงมานานแล้ว ไหนว่านี่ Kriknak นี่ขอซื้อแบบไม่ต้องคิดนะครับ เพราะว่าชอบฮะ ถามว่าเก่งมากไหม มันก็ประมาณ เก่งกว่าบัตเตอร์ไฟแต่แพ้นาคอสครับ โอ้ได้แล้ว Kriknak และ ชุดเกราะ ชอบมากครับแนวด้วงนี่ โอเค คราวนี้เนี่ยด้วงเล่นยังไงดี ก่อนอื่นเราจะต้องไปที่โหมดฝึกหัดมาดูการออกของกัน อ้อลืมบอกไป rune ใช้ของแบบเดียวกับนาคอสได้นะครับ อาจจะเป็น rune สายโจมตีหนักๆเลยก็ได้ เช่นเดี๋ยวพูดถึง rune ก่อน นี่ครับ rune ถ้าแนะนำนะครับ อยากให้แนะนำเป็น rune แดงครับ เป็น Onslaught อยู่แล้วโจมตีเจาะเกราะ rune เขียวครับเป็น Dragon Claw โจมตีเจาะเกราะเช่นกัน และ rune ฟ้าครับต้องเปลี่ยน เดี๋ยวนะ เปลี่ยน ซื้อ rune สีม่วงไม่ใช่ rune สีฟ้าพลาดตลอดเลยเนี่ย ถ้าเอาโจมตีครับ rune สีม่วงจะเป็นส่วนของ Assassinate ครับ ดีตรงดียังไง โจมตีเพิ่มครับ และสำคัญคือเดินเร็วขึ้น 10 อันเดินเร็วขึ้น 10% ถ้าเกิดเดินไล่เนี่ย ตามติดเลยครับ โปรแกรมหน้าวิญญาณตามติดเลยครับ เนี่ยฮะ Assassinate นะครับ แนะนำ ทวนนะครับ สีแดงเป็น Des ไม่ใช่ดิ Onslaught ไปไหนวะ Onslaught นี่คือสีแดงที่ต้องใช้ของด้วงนะฮะ สีม่วงเป็น Assassinate โจมตีเคลื่อนที่ และสีเขียวเป็น Dragon Claw ครับ ตามนี้ มา อาจจะได้ main ด้วงมั้งเนี่ยซีซั่นนี้ชอบด้วงนี่คือชอบมาก แล้วเราไปที่ โหมดฝึกหัดดีกว่า จะแนะนำ item ได้ แคมป์ฝึก ด้วงที่ถามว่า meta ใหญ่ไหมเหรอครับ ก็คือฮิตไม่เท่านาคอสอะครับ ฮิตอยู่นะ เห็นคนเล่นบ่อยอยู่แต่ไม่เท่านาคอสครับด้วงเนี่ย แล้วทำไมต้องมาเล่นโหมดฝึกหัดด้วยไม่ไปเล่นโหมดสู้กันจริงๆให้ดูอะเดี๋ยวเลือกไม่ทันครับ และที่สำคัญคือยังไม่ได้ซ้อมครับเดี๋ยวแพ้ยับ <laughs> ประเด็นตรงนี้สงสารเพื่อนร่วมทีมครับถ้าเล่นตัวใหม่แล้วยังไม่เก่งอย่าเพิ่งไป อะไรอย่าเพิ่งไปตัดอันดับนะครับเดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมจะซวยเอา บางทีมันยังงง skill กันอยู่ฮะ มาโหมดฝึกหัดได้แหละชัวร์สุด เอาจริง Kriknak นี่ เล่นสนุกนะ คือผมมองว่าในหมู่ตัวใหม่ที่ออกมาที่เป็นคูปองเนี่ย ก่อนหน้านี้ งอคงอ่ะของ Kriknak ผมว่า Kriknak สนุกกว่า มาเดี๋ยวปิด AI ก่อน อัปเกรดเวล อันนี้คือโหมดฝึกหัดนะครับเข้าแบบเมื่อกี้ที่ทำให้ดู อันดับแรกต้องอธิบาย skill ก่อนครับ skill คือถ้าเกิดว่าไอตัว Kriknak เนี่ย มันใช้ skill โดนใครก็ตาม มันจะติดเครื่องหมายครับเดี๋ยวหาเหยื่อก่อน skill เนี่ยฮะ ไบใช้ skill โดนศัตรู การโจมตีครั้งต่อไปจะติด ความแข็งกายภาพเพิ่มขึ้นครับเป็นยังไงดูกัน ผมใช้นี่ก่อน ติดเครื่องหมายกัดบึ้มเห็นแรงขึ้น พุ่งไปหนึ่งที มี cooldown กี่วิวะเนี่ย ไม่มี cooldown นะ บึ๊บขึ้นทุบเห็นไหมเรียบร้อย คราวนี้ skill นี้ติดไหม ไม่ติดฮะ เดี๋ยว มันต้องขึ้น cooldown สิหรือติด cooldown มันต้องขึ้นไอ้ skill เอ้าถ้าชนไม่ติดฮะแต่ท่านี้ติด อ๋อเดี๋ยวมันเป็นท่าของมันหรือเปล่าเดี๋ยว แป๊บนึงนะ skill อ๋อไอที่เป็นเครื่องหมายคือค่าของผลของ skill นี่ฮะของ skill ไอ Terrifying Plague เนี่ยฮะมันคือผลของ skill นะ มา แล้วคือเวลามันชาร์จเนี่ยมันจะฟันแรงขึ้นอยู่แล้วปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวหาเหยื่อชัดก่อน ฟันปกติอยู่ที่409พุ่งชน แล้วทุบติดไม่เห็นเดี๋ยวเอาใหม่ หาเหยื่อถึกๆหน่อย เหยื่อถึกๆเหยื่อถึกๆนี่อะ ฟันปกติ352พุ่งชน ทุบ512เลยนะ ถ้าเกิดใช้ skill ถ้าเกิดโจมตีหลังพุ่งหลังใช้ถ้าเกิดโจมตีหลังใช้ skill ไปแล้วเช่นอย่างเงี้ยปุ๊บ ทุบ512แต่ถ้าตีสดๆไม่ใช่ skill 353แล้วเนี่ย Kriknak เนี่ยถ้าเกิดใช้ skill ปุ๊บแล้วกด โจมตีต่อไปมันจะแรงครับซึ่ง skill ของมันเนี่ย ถ้า combo กันนะอย่างเช่นอันเนี้ย ใส่เครื่องหมายปุ๊บแล้วทุบนี่โคตรแรงนะบึ้มเนี่ยนะ โดนแรงๆเลยพุ่งปุ๊บอ้าวพุ่งสิทุบแรงหมดครับ คราวนี้ skill ของมันเนี่ย ติดตัวคือเมื่อใช้ skill โดนศัตรูโจมตีครั้งต่อไปจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเอง skill ที่ 1 ก็คือ Terrifying Plague เนี่ย ก็คือทำเครื่องหมายครับ เนี่ยอะทำปุ๊บ ตีระเบิดบึ้มแรงกว่าเดิมฮะ ดูง่ายๆ แล้วก็ พอถ้าเกิดทุบได้ปุ๊บมันจะลด cooldown skill ที่3วิและฟื้นฟู mana ให้ตัวเองด้วยก็คือยิ่งใช้ยิ่งโดนมันยิ่งแบบรี mana ไว แล้วก็ cooldown ไวขึ้นครับ มา skill ที่ 2 Evil Tentacle หนวดมรณะ อ่านเฮนไตมาเยอะแล้วเข้าใจ เอ้ยไม่ใช่อู้อย่าพูดถึงเรื่องนี้เด็กดูเยอะ พุ่งไปแล้วฮิวเลือดฮะ ถ้าเกิดเขาบอกว่าเลือดจะเด้งขึ้นนะมาโดนก่อน ตอนนี้เลือดอยู่ที่ เลือดลดเยอะแล้ว ฟึบ แสดงว่าเป็นฮีโร่ป่ะเนี่ย เด้งไม่เยอะนะ ใช่ครับถ้าเกิดพุ่งโดนฮีโร่เลือดจะเด้งมากขึ้นครับดังนั้นก็คือถ้าไอเนี่ยโดดไปกลางวงแล้วพุ่งก็ฮิวตัวเองได้ด้วย สุดท้าย skill Ultimate Fury of Flying Locust กดปุ๊บมันจะบินนะ แล้วกดชัดซ้ำมันจะทุบไปตรงจุดที่ต้องการได้นานนะตอนบินนี่เร็วนะเห็นนะเดินเร็วขึ้นแล้วทุบตุ้มอย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวไล่ที่เก่งครับเพราะว่าพอกดปุ๊บมันจะไอ้ยาเกือบตาย กดปุ๊บมันจะบินบินเสร็จมันจะเดินเร็วอะ เฮ้ย cooldown เร็วจังวะ เดี๋ยวนะดู cooldown ก่อน12 วิครับนี่คือกดได้รัวๆเลย พุ่ง บิน โอ้โหบินได้ไกลมากครับบินได้ไกลมากโดดอ้าวไม่ทัน เอาใหม่พุ่ง ใช้ท่า หาเหยื่อก่อน พุ่งอีกทีนึงตามได้โอ้ย cooldown ถ้าพุ่งมันเร็วนะมันตามพวก ไม่ใช่นาคอที่สบายอะบิน บิน บินนี่เร็วมากครับบินแบบสุดๆเดี๋ยวเราดูความเร็วคอนที่ดิ469ครับตอนบิน เพิ่มขึ้นมา100ครับสุดยอด นี่มันสุดยอดตัวไล่ชัดๆโอเคอธิบาย skill ครบแล้วฮะ จบแล้วก็มาเป็นเรื่องของ item กันบ้างดีกว่า ในฐานะตัวไล่เนี่ยฮะ ไอ้รองเท้าเนี่ย เราเน้นใช้ skill แล้วทุบเนาะดังนั้นเนี่ยความเร็วโจมตีไม่มีผล รองเท้าเราแนะนำเป็นรองเท้าคู่นี้ Hermes วิ่งไล่อยู่แหละ ป๊าบ และ skill เป็นหลักใช่ไหมฮะ skill เป็นหลักเนี่ยสายโจมตี ลองกินุตัดไป มันต้องมาคีแล้วฮะ คี2ชิ้นนี้แน่นอนครับผม หรือถ้าเกิดเน้นนัวก็ดาบม่วงนะอาจจะดาบม่วงก่อนแล้วค่อยมาคีหรือว่าจะคีก่อนมาดาบม่วงก็ตามสะดวก คราวนี้ถ้าเน้นป่วนครับผมแนะนำเป็นชิ้นนี้ชิ้นที่5นะหรือ4ก็ได้ Frost Cape ครับลดคู่กรอบได้กรอบไม่ได้ทั้งชีวิตด้วยถึกเพราะเข้ากลางวง ไอชิ้นนี้ถ้าเกิดเราพุ่งใส่ศัตรูเนี่ย ปึ๊บไปนะทุบมันจะติด slow เลยครับซึ่งโคตรคุ้มกับไอตัวนี้เลยฮะ ถ้าเกิดเน้นตามไล่ตามไล่ต้อนนะฮะผมว่าไอ้ Frost Cape ในชิ้นที่2เลยก็ได้ฮะชิ้นแรกจะเป็น ดาบม่วงก่อนไม่มีดก็ดาบม่วงก่อนครับแล้วค่อยมาเป็น Frost Cape ถ้าเกิดว่าเฮ้ยผมไม่เอาผมอยากแบบทีเดียวตายไม่ต้องไปเรื่องมาก ก็ชิ้นมาตรฐานครับคือ Omni Arm ฮะ พุ่งปุ๊บ 1,100 ฮะทุบ 2,300 ไปดิอย่าเพิ่งคิดดิ พุ่ง900อ่ะ ทุบ ขี้หมดเลยวะ เอาเป็นว่าแรงแล้วกันฮะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเฟเรียทูชิ้นมาตรฐานของสายโจมตีชิ้นนี้มีให้เปลี่ยนชิ้นหนึ่งคือชิ้นที่เรียกว่า Omni Arm ครับถ้าเกิด ไม่ชอบ ออฟของมัน ไม่อยากเน้นตีแรงคนเดียวอยากป่วนให้เพื่อนหรืออยากไล่มากฮะก็เปลี่ยนเป็น Frost Cape แทนคือชิ้นนี้ ไหนวะ เนี่ยฮะ ข้อดีคือ Frost Cape จะถูกกว่า Omni Arm นะครับ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ค่อยได้ใช้เรื่องความเร็วโจมตีกับดูดเลือดสักเท่าไหร่ก็เหมือนขาดทุนถ้าเล่นจริงก็เป็น Frost Cape ก็ดีฮะ นะฮะเพราะงั้นก็เซตไอเทมของป๋าได้เป็นเซตนี้ บึ๊บ พุ่งทุบ ประมาณนี้ครับไอเทมของตัว ชื่ออะไรนะ Kriknak โอเค เรียกได้ว่าถูกใจครับตัวนี้ assassin นี้ถูกใจมาก บึ๊บ บึ๊บปึ๊บโอ้โห combo นะครับก็คือ พุ่งเข้าใส่ก่อน ทุบ เปิดเครื่องหมายทุบ ulti บินตาม กดทุบลงไปครับ และอย่าลืมว่าเรามี Frost Cape มัน slow ได้ด้วยฮะสุดยอดครับตัวนี้ชอบใช้ว่าชอบนะ ถ้าถามว่ากับที่กับหงอคงเป็นไงชอบมากกว่าหงอคงเยอะครับตัวนี้ โอเคก็ขอจบการ แนะนำ Kriknak เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าละขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม